ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ ท่านผู้โดยสารคงทราบกันดีนะคะว่าข้าวมีประโยชน์ต่อร่างกาย มีคนกว่าครึ่งโลกที่ทานข้าวเป็นอาหารหลัก แต่จริงๆแล้วน้ำซาวข้าวก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ Healthy Healthy วันนี้จะพูดถึงประโยชน์ของน้ำซาวข้าวค่ะ ข้อแรกน้ำซาวข้าวมีประโยชน์ในการรักษาพิษงูสวัดค่ะ ใครที่เป็นโรคนี้เตรียมกระดาษปากกาจดสูตรไว้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นให้เตรียมส่วนผสมน้ำซาวข้าว1ถ้วย และใบเสลดพังพร10ใบ เอาใบเสลดพังพรไปตำให้ละเอียด แล้วผสมกับน้ำซาวข้าว จากนั้นทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วนำไปทาบริเวณที่เป็นงูสวัดปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง แผลจะค่อยๆดีขึ้น ทำแบบนี้สัก 2-3 ครั้งก็หายค่ะ ข้อ 2 น้ำซาวข้าวสามารถรักษาผดผื่นคันและผื่นแดงได้ สูตรยารักษาโรคภูมิปัญญาชาวบ้านนี้ ใช้แค่ขิงแก่สด 2 ถ้วย และน้ำซาวข้าว 1 ถ้วย โดยก่อนอื่นล้างขิงแก่ให้สะอาด ล้างทั้งเปลือกเลยนะคะ แล้วตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำซาวข้าวจนข้นเป็นสีเหลืองเข้มจากนั้นนำไปทาบริเวณผดผื่นแดง ทาเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าแผลจะยุบ วิธีนี้ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 3 คือใช้น้ำข้าวตังก้นหม้อ แก้ปัญหาอาหารไม่ย่อย สูตรนี้มีส่วนผสมคือข้าวตังก้นหม้อ1ถ้วย และน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ ส่วนวิธีทำเริ่มจากเอาข้าวตังก้นหม้อไปต้มให้เดือดแล้วลดไฟลง เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ3นาที จากนั้นเติมน้ำมะนาวลงไป เคี่ยวจนได้ที่ แล้วรอให้เย็น เทใส่การินดื่มได้ทั้งวันเลยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงกำลัง ช่วยกระตุ้นน้ำย่อย ช่วยแก้ปัญหาอาหารไม่ย่อย หรือว่าจะดื่มแก้กระหายก็ได้นะคะ 1. รักษาพิษงูสวัสด์ 2. แก้ปัญหาผดผื่นคัน 3. แก้ปัญหาอาหารไม่ย่อย 4. อยากรู้ไหมคะว่าน้ำซาวข้าวมีประโยชน์อย่างไรอีก พรุ่งนี้ขึ้นรถเมโทรบัสสิคะ เพราะว่าแอนตี้จะนำสูตรน้ำซาวข้าวช่วยรักษาโรคมาบอกต่อกันอีก แล้วพบกันได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy นะคะ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.